งัว 28,000 ครับ ของพ่อวานเด้อนี่ครับ ลูกกำลังกินนมครับ แม่ลูกกันของแท้ครับ แม่ลูกกันของแท้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งรายละเอียดงัวครับวันนี้ครับ ไปครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศสดๆ ครับ อยู่ทุ่งนาพ่อวานคือเก่าเด้อ งัวโคมนี่ยังยั่งอยู่ครับ โคมของพ่อวานนี่ครับ เปิดไว้มื้อนี้เอาถืกๆ ครับพี่น้องครับ 28,000 ครับ พ่อวานบอกครับ 28,000 เด้อ แม่ไซส์ใหญ่ครับ สูงเกือบ 150 ครับ 140 บวกครับ ลูกเพศเมียเด้อนี่ครับ ลูกเพศเมีย วัย 3 เดือนครับ แม่บ่ทันได้ผสมอยู่ครับนี่ครับ แม่ลูกประมาณลูกสองลูกสามนี่แหละครับ แม่ครับ ไผสนใจครับ โทรมาหาพ่อวานได้ครับ พิกัดบ้านหนองแสงครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ 28,000 ครับ งัวไซส์ใหญ่ๆ ครับ 28,000 ครับ มื้อนี้พ่อใหญ่จักไปไสมื้อนี้ครับ บ่าวตึงก็เลยมาถ่ายผู้เดียว พ่อวานก็คายากหลานครับ นี่ครับ ลูกสาวครับ วัย 3 เดือนครับ แม่อีกบ่โดนเดี๋ยวก็ขึ้นครับ เลี้ยงไปเลี้ยงมาเดี๋ยวก็ขึ้นครับแม่ครับ 28,000 ส่งฟรี 200 โลเด้อ พ่อวานบอก 200 โลครับพี่น้องครับ นี่ครับ ใครสนใจครับ โคมนี่ครับ แม่ใหญ่แฮงครับ โพนใหญ่ๆ ครับ แม่ครับ โพนใหญ่ๆ ครับ แข้งขาดีหมด นมกะสีเต้า เพศกะสีดำครับ เบิ่งลูกสาวเพิ่นครับ เบิ่งลูกสาวครับ นี่ลูกสาวครับ ไปหาแม่อีหล่า ไปหาแม่ หาแม่เด้อ บ่กล้าเข้าใกล้ปานใดครับ พ่อใหญ่บ่อยู่ครับ บ่ทันจักนิสัยเพิ่นครับ ย้านมันตื่นบ่าวตึงครับ 28,000 ครับพี่น้องครับ 28,000 สนใจโทรหาพ่อวานโลดครับ ส่งฟรีก็ 200 โลคือเก่าครับนะ แนมหน้าแล้ว แนมหน้าแล้วนะ พ่อใหญ่บ่อยู่แนมหน้าแล้ว งัวก็ฮู้อยู่ดอกครับ งัวผู้เฒ่าเลี้ยงครับ ตัวนี้ครับ ผู้เฒ่าเลี้ยง นี่ครับ แม่ครับ เบิ่งหน้าครับ เบิ่งหน้าตา โอ้ ถืกแดดแฮงแดงดีครับพี่น้องครับ แข้งขาใหญ่ดีหมด แข้งขาใหญ่อยู่ น้ำล่างสวย นมกะสีเต้า เพศกะสีดำ นี่ จมูกกับบ่ฉีกบ่แหว่งครับ พุ่น สูงจนเถินยืนเทิงคันแท้แห่งสง่าขนาดเลยพุ่นนะ เบิ่งครับ โอ้ยโพนใหญ่แห้ง 28,000ครับพี่น้องครับ เห็นคลิปนี้แล้วก็ฟ้าวโทรหาพ่อว่านเด้อ ตามหางัวราคาโคม 28,000ครับ ส่งฟรี200โลไปเลยครับ หูครับดังอ่อนๆจูงง่ายอยู่ดอก แข้งขาเพิ่นกับประกันให้ครับทกถอน15มือครับ เดี๋ยวเบิ่งลูกเพิ่นอีกรอบครับ เพราะว่าเอามาไว้ทงหน้ากับพ่อใหญ่ครับ เนื่องจากในบ้านคอกเต็มครับ ผลลูกแดงดีเด้อครับ แดงดียาวดีครับลูกครับ ผล โอ้ลูกสาวงามตัวละครับใหญ่ได้แม่ได้ลูกสาวครับ บือลึงย่านตาสะเลย นาเลี้ยงห้องเพิ่นอยู่เด้อครับ28,000ครับงัวใส่ใหญ่ครับ ลูกเพศเมียอย่างดีครับ ไปหาหมูครับกำลังไปหาหมู แม่ลูก28,000เด้อสิพามาเบิ่งแม่สาวนี่ครับแม่สาวตัวนี้ครับ เพื่อมีผู้สนใจครับ เปิดไว้16,000ครับพี่น้องครับ นี่ครับ16,000เด้อ สนใจโทรหาพ่อว่านเลย16,000 <laughs> นี่สาวสดๆบ่ทันได้ผสม ตัวนี้หนังหนาแห้งครับเป็นงัวเพื่อนบ้านครับ สนใจสอบถามพ่อว่านได้ครับ16,000ครับตัวนี้ครับ งัวเพื่อนบ้านเพื่อนค่าพี่น้องสนใจครับ นี่กินยาดีแม่สาวครับ เป็นงัวไทยกลางครับหน้าหนาครับ นิสัยเชื่องดีอยู่แล้วครับ เบิ้งครับความหนาของเพิ่นครับ16,000ครับพี่น้องครับนี่ครับ สนใจก็โทรหาพ่อว่านอีกที่หนึ่งเด้อตัวนี้ครับงัวเพื่อนบ้านเพิ่นครับ มาเล่นน้ำกัน ก็เลยทายให้เบิ้งครับ เป็นเพศอมครับ เพศอมครับ นี่ มักบ่พี่น้องครับตัวนี้มักบ่ ไป ไล่ไปให้เบิ้งนะ โอ้ลำยาวๆนั่นหนา ท้องมากก็แม่นสิเป็นตะเบิงครับเพราะว่าเพิ่นได้ความหนาเด้ หนาแห้ง อันนี้ก็อีกแม่กับลูกโคมหนึ่งครับนี่ครับ แม่กับลูกอีกโคมหนึ่งตัวนี้แห้งหนาครับทั้งหนาทั้งหูนะครับ ทั้งหนาทั้งหู พูนน่ะ นี่ลูกพูนแม่เพิ่นอยู่พุ่นครับ แม่เพิ่นอยู่พุ่น เอาแม่ลูก29,000ครับ29,000 29,000เด้อแม่ลูก <laughs> 29,000 ครับ มาโคมใดครับ โทรมาครับ นี่เบิ่งลูกตัวนี้ครับ 29,000 แม่เพิ่นอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวไปถ่ายแม่เพิ่นให้เบิ่ง สนใจก็โทรหาพ่อวานคือเก่านะครับ สอบถามเด้อ ว่างัวเพื่อนบ้านอยู่ไสว่าจั่งซี้ครับ เพราะว่ามาเล่นนำกันเด้ นี่เบิ่งลูกเพิ่นไว้ก่อนครับ ลูกจักเดือนแม่ 5-6 เดือนบ่ ลูกได้จักเดือน 5 เดือนหรือ 6 เดือนลูกมัน 8-9 เดือนล่ะ แม่บ่ทันสมบ่ 8-9 เดือนแม่บ่ทันสม หรือแม่อาจสิลอยขึ้นอยู่ แต่ว่าแม่เพิ่นบ่ค่อยได้เบิ่งครับ ตัวนั้น 29,000 ของพ่อวานครับ แม่สาวตัวนั้น 16,000 อันตัวนี้นี่ 29,000 คือกัน เดี๋ยวพาไปเบิ่งแม่เพิ่นครับบัดนี้ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งแม่โต 29,000 ครับ แม่โต 29,000 เด้อ เพิ่นกำลังกินหญ้าอยู่นี่ครับ สนใจก็โทรหาพ่อวานเลย อันงัวเพื่อนบ้าน ตามพ่อวานเบิ่ง นี่ 29,000 อันเขาบ่สามัคคีกันเด้พี่น้อง เบิ่งเขาบ่สามัคคีกัน <laughs> ตัวหนึ่งไปส้นคอกครับ เขาหักข้างหนึ่ง เฮาสามารถเฮ็ดให้มันทอกันได้เด้ ตัดออกข้างหนึ่งครับ ก็สิยังทอกัน นี่ครับ 29,000 ลูกเพิ่นนั่นหนาครับ ลูกเพิ่นอยู่พุ่น หนาดีลูกเพิ่น แม่ลำตัวยาวดีครับ ลำตัวยาวดีอยู่ ใครสนใจครับ โคมใดของพ่อวาน 28,000 ตัวครับ ลืม พ่อวาน 28,000 งัวเพื่อนบ้านนี่ 29,000 งัวแม่สาวนั่น 16,000 เอามักตัวใดสนใจตัวใดโทรมา รายละเอียดถามพ่อวานอีกทีหนึ่งครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องครับ ยาวแล้ว ยาวแล้ว สวัสดีครับผม